ฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้ ขี่รถบ่พอนาทีพี่น้องรถจวดครับ บินได้วันนกรถ โอ้โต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  ฮอดแล้วจอดถึงแล้วพี่น้อง งานในสำนักงานเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง แล้วแม่นเป็นงัวเนี่ยบ่เฮาบ่ทิ่มฮอดฮากวะ ยำใส่กันเบิดเลย คือสิหวาน
มาสิฝากงัวมาเลี้ยงมาเด้อสิเลี้ยง
สิเลี้ยงให้บ่แพงดอกเนาะสามร้อยเท่านั้นล่ะ
มื้อละเมามื้อละเมา
มื้อละสามร้อยเนาะ <coughs> เลี้ยงงัวรายวัน
โอ้มื้อละสามร้อยจ้างเขาตัดหญ้ามันสิบ่ดีกว่าเขาเลี้ยง
โอ้ยไปสลมขี้เด้อบัดนี้ เออฮอดแล้ว เปลี่ยนไปหลายพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ม้างเวทีม้างหยังออกแล้วพี่น้องครับ มื้ออื่นก็ปฐมนิเทศครับอยู่นี่ มื้ออื่นก็ปฐมนิเทศ นี่แหละครับพี่น้อง พี่พ่อเรากำลังเตรียมการเตรียมงานครับกำลัง เก็บสิ่งเตรียมสิ่งเตรียมของไปเอาโต๊ะเอาเตียงมาพี่น้องครับ เอาโต๊ะเอาเตียงมา โต๊ะเอาเตียงมาพี่น้องครับ บรรยากาศภายในบ้าน ตอนนี้ก็ฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตกพี่น้อง ฝนตกลิงแฉะลิงแฉะเลย ฝนตกดินปล่อยๆ
เออตั้งไปตั้งมานี่
เขาจะเรียนกีฬาอยู่
ฮะ เขาจะเรียนกีฬาอยู่เอาเขาได้ไปลงไปเทศก่อนบ่
อืม
ขอบคุณครับปลาใช่ครับ
ลมบีบีเลย โอ้ยคักขนาด คักขนาดเลย รถรถเราอั่น มีมีห้าเกียร์แล้วขี่เจ็ดเกียร์พุ่นเด้พี่น้อง เรา
ที่เกียร์
รถขี่เจ็ดเกียร์จวดคักจวดแน่เด้ พ่อชัยเนาะ
อ่า
แม่นบ่
ครับใช่พอพอใช่พอใช่
พ่อชัยพ่อชัยครับพี่น้องครับคอนวอยใหม่เฮา
ใช่
โอ้มามื้อที่แรกไว้มาแต่มื้อคืนติพ่อ
มาแต่เมื่อคืนแต่ว่ามัน ว่าที่เขามาแต่มันมันยันมันมืดมันเกรงใจกันเลยไปนอนมันนอกก่อน
ครับ โอ้มื้อคืนอีพ่อเลาไลฟ์สดอยู่หั่นฮอดดึกอยู่เด้
เออเห็นอยู่เห็นไหลเด็กเด็ก
เราก็ท่าพ่ออยู่ดอกคิดว่า
เราเรารอดน่ะล่ะว่าเรารออยู่
ครับ บ้านพ่อสิเข้ามา
พอโทรมาบอกก็จะเขามาไง
ครับ โอ้นี่ล่ะอั่นอีพ่อมา ร่วมสร้างร่วมแปลงนำกันพี่น้องครับจวด
จวดจวดอย่างเดียว
คือเก่า จวดอย่างเดียวพี่น้องครับ
มวนมวนมวน มาละจวดมวน
โอ้คือว่า <coughs> อีพ่ออยู่บ้านซื่อๆแม่นบ่
แมน
บ่ได้เฮ็ดหยัง
แมน
โอ
ขายของแล้วก็
้
มันขี้ข้านขายแล้วมันเบื่อเนาะ
ครับเราก็อยากเปลี่ยนชีวิตนำเนาะเปลี่ยน
อยาก อ่าเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย
แม่นครับเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความสุขความหยัง
อยากมวนอยากหยังชีวิตอยาก แมน
ครับ เอาง่ายๆคือคันผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าก็ความสุขบั้นปลายชีวิต
มันใจแมนแมนแมน
ครับความสุขบั้นปลายชีวิตคือเราอยากไปไปให้มันพอเนาะพ่อเนาะ
อืมไปมันพ่อเออมัน
ไปให้มันพอไปเราก็บ่ได้ไปทางที่ผิดเนาะ
มันก็มีเออมันก็มีครบมีเบิดแหละมาทั้งมวลนะ
ครับ เราบ่ได้มาทางที่ผิดเราบ่ได้มาเฮ็ดผิดกฎหมายเราบ่ได้มาลักสิ่งลักของเราบ่ได้มาฆ่าคนเนาะแม่นบ่พ่อ
แมนทั้งบริ แมน แมนแมน แมนแมนแมน
เรามาแบบว่าม่วนมากับหมอลำนี่มีแต่แนวม่วนๆเด้
อ่ามวนไปไปมวนล่ำไม่มวน
ม่วนอยู่แล้วมานำหมอลำ
ว่ามวนมวนทุกอีพีอยู่แล้วไงชอบมากมวนทุกอีพี
ครับ โอ้ครับ มักลำเพลินแรงว่าซั่นอีพ่อเราว่า
แมนลำเพื่อนมากหลาย
ไปพ่อรถเข้าร่มฝนตกล่ะครับขอบคุณครับพ่อชัยครับ
โอเคโอเคผมก็เนาะโอเคโอเคได้ได้ครับครับ
ครับผม
เอาผมก็
เข้าร่มโอ้นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศทางนี้ก็ได้ฝนรินซิมแซะซิมแซะอยู่พี่น้องเอ้ย ฝน บ่ตกแรงดอกแต่ว่าหั้นริน รินรินพอ เปียกเปียกพอเหิมๆนี่แหละพี่น้องมันเปียกก็ได้ เปียกก็เปียกพอเหิมๆบ่เปียกสปอร์ตบ่เปียกเต็มร้อยหั้นนะพี่น้องครับ เปียกพอเหิมๆเปียกพออยู่ยาก ลุงตู่
ยัง ยังไม่ได้ครบบ่
บ่
แล้วอะไรมืออื่นน่ะจังโมงเตรียมการไว้จังโมง
ฮะ โอ้เพิ่นต้องก็แต่เช้าแล้ววะ เพราะว่าเพิ่นสินัดบ่ายเนาะเพิ่นสินัดเที่ยงบ่าย
เฮ็ดจังได๋ซั่น เฮ็ดจั่งสิมีทีมอยากเทจะได้แต่ก็แต่ว่า ผู้หนึงคือกันนะแต่ว่าตัวบ่เป็นนะ
ฮะ
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นมือสามมือตั้งนะ
ตั้งตั้งให้ได้เห็นบ่แต่
แต่ว่าสำคัญเลยมือขาสิมีบ่
เอ๊ะบ่ต้องขายาก
ก่อนอื่นก่อนอื่นน่ะหาทีมงานซะก่อนเด้อ
ตัว เราบ่ต้องใช้กำลังแหมเราใช้สมองแหมลุงตู่
อืม ยืมแน่บ่ได้บ่
อุ้ยยืมบ่ได้ทีมผีก็ครบเนาะ
บ่โอ้
ทีมผีก็ครบสามกันเนาะมีผมพระเอกก๊อตแล้วก็
เสียดายเด้เนาะ
มีผมพระเอกก๊อตแล้วก็ไอ้แอดนั่นตัว
บ่
แม่น
อ๋อ
หาทีมพระเอกเด้ทีมพระเอกเขาก็สิมี
พระเอก อันพระเอกเหลือจังสิเอาเนาะ
แม่นโอ้ยเหลือหลายเหลือหลาย
เออ
แต่มีแต่พระเอกแตกสาวล่ะวะเขาสิเตะมาเขาสิ
บ่ จังซี่แล้วมันจังม่วน
เขาสิบ่อ้ายติ
เห็นบ่คือสตรีเล็กเห็นบ่
บ่เล่นซื่อๆเด้อพี่น้องพระเอกเขามีแต่มาดแม่นเด้อ
เห็นบ่คือ คือสตรีเล็กเห็นบ่เก่งเด้สตรีเล็ก
โอ้แม่นบ่
<laughs> อีหลี
<laughs>
อืม เอาคือว่าสิไปหาปลาไปไปมาแล้วบ่
ฝนตกจั่งซี้แหล้วบ่เป็นตาไปมันหนาวเดะ
โอ้
หนาวแท้เดะฝนตกนี่
โอ้ยร่างกายกับปั๊บสภาพมันกับท่านเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนโอ้ย
แม่นครับเป็นไข้เป็นหนาวอีก เดี๋ยวก็เป็นนั่นเดี๋ยวก็เป็นนี่เดี๋ยวก็เป็นนี่เดี๋ยวก็เป็นนั่นอยู่หั้น เอาซุมื้อนี้คันเป็นไข้เขาว่าโควิด
จุดเดี๋ยวพี่น้องเพิ่งได้การ ย่างย่างย่างอ้อมบ้านแพงนี่ใส่สโลงอยู่ย่างเดียวเนาะเนาะ
เอาบ่หิวไหน เราพาจวนให้เกียบหงายหลังเนาะก็เลยปลาสลงก็เลยไปขวางรถเอาเลยแล้วมันสิตกก็มันก็เลยขี่ตัวบัดท่วมถ่ายคลิปพอดีวางมือก็บ่ได้
โอ้จวดดีเนาะ
จวดอีหลีเราจวดรถมีหกเกียร์เราขี่เอิ้นมีห้าเกียร์เราขี่เจ็ดเกียร์เนาะ
นอนเพิ่นนอนใส่ล่ะ
แล้วเหยียบมาหั่นฮะ
เพิ่นนอนใส่ล่ะ
ว่านอนเทิงเรือนไม้นี่ว่าซั่นนอนกับพ่อใหญ่โต
มามาทางนี้มาดิคนหลายมารอมาทางนี้
ฮะ
รอมาทางนี้คนหลายนี่
ไปไส
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง ยายเจ้ยบ่มาอีกแล้วบ่ยายเจ้ย
ฮะ
โอ้เฮ็ดหยังกินเนาะอาจารย์มื้อนี้
ยังบ่เฮ็ดแล้ว
<laughs>
ลูกสาวบ่อยู่เด้ลูกสาวกลับบ้านมื้อนี้
ในเรือนมามืดคือถ้ำเนี่ย กล้องอยู่พอแม่กล้องเข้าไปนะ
เอาวีออดจอดดีๆก่อนฝนตก
ยังกว่า
วีออดวีออด
วีออด <laughs> วีออด วีออดว่าซั่นพี่น้องโอ้ย นี่ล่ะพี่น้องอีเหลียงตึกแหพี่น้อง
ฝนตก
บ่ต้องห่วงเลย
เครื่องมันไว้
ไปบ่พอตึกแหเขาเจ้าตึกอยู่ดิ
ไหน
อยู่บนบึงล่ะ
โอ้ยหนาวเว้ย
เขาเจ้าตึกอยู่เขาเจ้าก็ได้อยู่ดิ
ฝนลิ้นยังที่บ่ไหวดอกเป็นหวัดอีกเลย อันเลย
ช่วยเล่นบ่
ของความจะเศร้า
เขาเห็นเขาเจ้าตึกอยู่ว่ากายมาหั่น
เฮ้ยฉะนั้นมันบ่น้ำบ่ขึ้นบ่แล่นดี
ปลาเดี๋ยวนี้มันอันอันนั้นแล้วมันเข้าน้ำมันอุ้มผักตบผักหยังแล้วเดี๋ยวนี้
หาว่างไทยแล้ว
แม่น ตึกก็ไปตึกอยู่พุ่นเนาะหน้าบึงทางพุ่นเนาะแต่ว่าผักตบเข้ามาอยู่เข้ามาในบึงใหญ่บักหลายเลยบ่เห็นน้ำเลยอยู่นี่
เฮ้ยบ่ว่าเลยล่มเหรอ
สิพู้นมันอั่นหม้องเราไปตึกอยู่อั่นน้ำล้นแหมเห็นบ่อั่นหม้องผักตบหลายๆนั่น
อืม
มันอยู่เข้ามาพี่เบิดแล้วเดะอยู่นี่
อืม
อยู่เข้ามาในบึงใหญ่พี่อั้นท่อสุลู่อยู่พี่ คือสิแม่นน้ำยู่ไหลเข้ามาคือจั่งใดบุ
ล่มล่มเพราะว่าน้ำมันไหลพุ่นอยู่แล้ว น้ำมันบ่ไหลกลับมาดอกล่มตีมาก
สิแม่นโอ้หลายเทิงหญ้าไทรเทิงผักตบเทิงโอ้หลายอันหลายอย่าง ตึกแหบ่ได้แล้วยังว่าหน้าบึงไปทางพู้น เฟียดเฟียให้ฟังเลยเขาเจ้าตึกอั่นพี่เขาเจ้าตึกอยู่หม้องนั้นบึงน้อยพี่แหม เขาเจ้าเอาแต่ว่าเขาเจ้าแหห่างล่ะวะ แหห่างตึกถูกถูกอยู่เดะ แล้วก็ถูกอยู่ได้เครื่องถุงเหยื่ออยู่งั้นเห็น เจ้าย่างตึกนำมันช่องมัน ช่องบึงมันช่องมัน
เจ้าหูหมองมีหนามบ่มีหนามมีเหอะบ่มีเหอะ
แม่นแต่ว่าหน้าสะพานเราก็สิถูกอยู่ดอกคิดว่า
เดี๋ยวจะพันถืออยู่เพราะว่ามันบ่อนดีเด้
แม่นบ่อนไปเจซ้ำ
มื้อเช้านี่ไปเบิ่งอยู่
บักขาวเจ
มื้อเช้าไปเบิ่งอยู่ บ่อนบึ้มบั่มบึ้มบั่มดีอยู่
แหสามผืนพี่น้องแห แหอยู่นี่แหสามผืนเรียกตึกเอาบัดนี้โอ้ยหนูทางตึกแต่ว่าขาดสอง ขาดสอง เหรียญหนึ่งพี่น้อง ขาดสองเหรียญหนึ่ง โอ้ ความของคนมักแหเนาะพี่น้องครับ ชีวิตของคนมักแหบ่ว่าแหละพี่น้องแนวมักแนวมักแนวชอบมักไปกับอีพ่อก็ไปยามมื้อเช้าไปนำกันยามมื้อแลงก็ไปนำกันตะลอนขี่รถซ้อนท้ายไปตอนเสียขี่รถอ้อมบ้านแพงอยู่แฮ่งย้านนักเลงเขานักเลงบ้านแพงเขาฆ่าเอาอยู่วัยรุ่นบ้านแพงเขาย้านเขาจับเอาอยู่พี่น้องเอ้าจานดำเฮ็ดหยังมาอยู่มืดแท้
ก้อยหอยก้อยหอย
ฮะ
ก้อยหอย
เอาไปได้มาแต่ไส
ตลาด
เอาจานดำคืออยู่มืดแท้วะเดี๋ยวเด้อจะฟ้าวเด้อ
คนมันดำคนมันมืด
ฮะ โอ้ยจานดำคืออยู่มืดแท้โอ้ได้ก้อยหอยวะติ
แม่น
ว้าพี่น้องนี่ล่ะแนวกินเพิ่นแนวกินจานดำ
ของมักตัวนี้
ก้อยดิบคือก้อยสุก
ซุป
โอ้เฮาเฮาไปหามาแล้วเฮาเอามาลวกติ
ลวกพอมันเปิดฝาได้กะเอามาเลยอันนี้ของตลาด
ว้า
อ๋อ
กล้องคือมืดแท้
มืดตัว
ไหนไหน
ไฟมันจั่นบ่แจ้งเนาะ
โอ้
เอาเห็นอยู่แต่จำไต้ไฟกินแล้ว
คนแห้งดำ
คนแฮ่งดำแฮ่งบ่เห็นหุ่งมันพี่น้องอ๋อขอบคุณจานดำให้จานดำกินข้าวครับบัดนี้ครับผมคุณนิดหน่อยเอาพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับคลิปหน้าจังว่ากันพี่น้องครับผมผู้ใดเบิ่งคลิปนี้มีแต่ความสุขความเจริญกินอย่าได้บกจกอย่าได้เบิดร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับขอบคุณครับ